สิบเจ็ด จังหวัดที่มีปั้มปตทมากที่สุดในประเทศไทย มีจังหวัดไหนบ้างตามผมไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สุดยอดแห่งสยามในวันนี้ เรานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับจังหวัดที่มีปั้มปตทมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งไม่รวมกรุงเทพมหานคร ก่อนอื่นเรามาดูปั้มปตทในกรุงเทพมหานครกันก่อนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้กรุงเทพมหานครมีปั้มปตทอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สถานี และ สิบเจ็ด จังหวัดที่มีปั้มปตทมากที่สุดในประเทศไทย มีจังหวัดไหนบ้างตามผมไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่อันดับ สิบสาม ตกเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งในปัจจุบันนี้มีปั้มปตททั้งหมด สามสิบเจ็ด แห่ง ต่อมาขยับขึ้นมาดูที่อันดับ สิบสอง ตกเป็นของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีปั้มปตทณปัจจุบันนี้ สี่สิบ แห่ง ต่อมาขึ้นมาดูที่อันดับ สิบเอ็ด ซึ่งมีอยู่ สอง จังหวัดด้วยกัน นั่นก็คือจังหวัดสระบุรี ซึ่งในปัจจุบันนี้มีปั้มปตททั้งหมด สี่สิบสี่ แห่ง และอีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งมีปั้มปตท สี่สิบสี่ แห่งเช่นเดียวกันแล้วก็มาถึงอันดับ สิบ ท็อป สิบ มีอยู่ สอง จังหวัดด้วยกัน นั่นก็คือจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในปัจจุบันนี้มีปั้มปตททั้งหมด สี่สิบเจ็ด แห่ง และอีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดนครปฐม ซึ่งมีปั้มปตทณปัจจุบัน สี่สิบเจ็ด แห่งเช่นเดียวกันกับจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาขยับขึ้นมาดูที่อันดับ เก้า ตกเป็นของจังหวัดสงขลา ซึ่งในปัจจุบันมีปั้มปตท สี่สิบเก้า แห่ง ต่อมาเรามาดูที่อันดับ แปด ซึ่งก็มีอยู่ สอง จังหวัดด้วยกัน นั่นก็คือจังหวัดระยอง ซึ่งในปัจจุบันมีปั้มปตท ห้าสิบเอ็ด แห่ง และอีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในปัจจุบันมีปั้มปตท ห้าสิบเอ็ด แห่งเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูที่อันดับ เจ็ด ซึ่งก็มีอยู่ สอง จังหวัดด้วยกัน นั่นก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งในปัจจุบันมีปั้มปตท ห้าสิบสาม แห่ง และอีกหนึ่งจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งในปัจจุบันมีปั้มปตท ห้าสิบสาม แห่งเช่นเดียวกันกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อมาขึ้นมาดูที่อันดับ หก ตกเป็นของจังหวัดนนทบุรี ซึ่งจังหวัดนนทบุรี ณ ปัจจุบันนี้มีปั้มปตท ห้าสิบห้า แห่ง ต่อมาเรามาดูที่อันดับ ห้า ตกเป็นของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในปัจจุบันมีปั้มปตท หกสิบสอง แห่ง ขยับขึ้นมาดูที่อันดับ สี่ ตกเป็นของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งในปัจจุบันมีปั้มปตทมากถึง หกสิบห้า แห่ง แล้วก็มาถึงอันดับ สาม ตกเป็นของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจังหวัดขอนแก่นณปัจจุบันนี้มีปั้มปตทอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แห่ง แล้วขยับขึ้นมาดูที่อันดับ สอง ตกเป็นของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจังหวัดนครราชสีมา ณ ปัจจุบันนี้มีปั้มปตททั้งหมด เก้าสิบห้า แห่ง แล้วก็มาถึงสุดยอดแห่งสยามในวันนี้นะครับ ตกเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือจังหวัดชลบุรี ซึ่งในปัจจุบันนี้มีปั้มปตทมากถึงหลักร้อยนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเก้า แห่ง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับจังหวัดที่มีปั้มปตทมากที่สุดในประเทศไทย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้สุดยอดแห่งสยามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ